เฮ้ย ของเพิ่งมาส่งพอดีเลยดีไซน์ถามดิ มีไหม
นี่ไง
ไหน
สี่หยดน้
โมจิหยดน้ำมันมีอยู่แล้วเมื่อเช้าแม่มาแวะมันก็มีตั้งหลายอัน เพื่อนฝากซื้อกี่คนนะคะ
ำสอง
เพื่อนฝากซื้อสองคน
เอ้ยสามสาม
สามเลย ชัวร์นะ เอาไปเลย แล้วฝากเงินมาไหม โอ้โห ต้องจ่ายเงินก่อนด้วย โมจิหยดนั้นมีมีก็เอาไปเลยค่ะ ช็อกโกแลตดูไบต้องถามอ่ะ มีเค้กทุบ ถามต้องถาม อ่า น้องคะมีช็อกโกแลตดูไบไหม
หมดแล้วจ้ะ
หมดแล้ว วันนี้ได้กี่อัน หมดแล้ว โอ้โห เร็วมาก <laughs> เราเห็นของเพิ่งมาส่งเราก็คิดว่าจะเจอ <laughs> ไม่ทันนะทุกคนหมดแล้วพี่บอก ได้แต่โมจิหยดน้ำ อ่ะ อีกสาขาหนึ่งมีไหมสาขาเนี้ย สาขานี้มีไหม ของลงหรือยังอ่ะ เฮ้ย แต่เค้กทุบมีเยอะเลยอ่ะ
จริง
โมจิหยดน้ำก็มีแต่สีนี้เหมือนกัน ไม่มีใช่ไหม ไม่มี ถ้าอยากให้เร็วนะ ถามพนักงาน นี่แม่เห็นเขาแชร์กันอันนี้เขาว่าอร่อย <laughs> เป็นอะไร เป็นอะไรเจออะไร <laughs> หมึกกรุบ สีส้ม มีกี่ซอง
มีสองช่อง
สองซอง แต่สีแดงมีเยอะ
อะไรอะใครเอามาทิ้งไว้
เพื่อนฝากซื้อไหมอะหมึกกรุบอะ
ขายก่อน
<laughs> ถามเพื่อนก่อน โอเค ซันสัวมีไหม ไม่น่ามีซันสัว